สวัสดีครับ นี่คือการแกล้งแฟนนะครับ บอกว่าไม่ได้กลับบ้านนะครับ แต่ได้กลับนะครับ เดี๋ยวรอแฟนลงมา รอสักแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าตึกนะครับ <coughs> รอกันครับ รอก่อน <laughs> จบแค่นี้กันนะครับ